ครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับเมื่อนี้พบกับน้ำมอสเซียนปลานะครับเมื่อนี้กับ พาเฮ็ดเหยื่อตกปลากระสูบนะครับ แบบที่เราเฮ็ดเองได้นะครับ ผมอ่าสบายๆครับผม สิ่งแรกที่เราควรมีนะครับ อ่า ตกกระสูบก็คือ เราต้องไปหาตะกั่วครับผมมาขดแล้วก็หาลวดนะครับ มาแต่งแบบนี้ครับผมสิ่งแรกนะครับ ตะกั่วลวดขดนะครับ อันนี้ซื้อมาครับผมติดมา อันนี้ผมเฮ็ดเอานะครับนี่ เฮ็ดเอา ขดลวดเอาแบบนี้ครับผมลูกหมุนตัวน้อยครับผมซื้อมา แล้วก็ใบสปินนะครับใบสปินซื้อมาแรกๆที่เป็นแบบนี้ครับผม สปินซองละหกสิบบาทนะครับ มีเป็นสิบใบนะครับผมเนี่ยอันนี้เหลือนิดเดียวครับผม ใบสปินสีทองนะครับ สีเงินก็ได้นะครับ แล้วก็ นี่ ท่อกาดครับผมอ่าเอามาสูบใส่แล้วไฟจุดนะครับอ่าตัดล่างตัดบนนะครับ ใส่ใบสปินเขาทอกาดนะครับ ตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดเล็กครับผม ประมาณ เบอร์หกเบอร์เจ็ดนะครับสำหรับกระสูบนี่ครับ เบอร์เจ็ดสำหรับกระสูบ ลูกปัดนะครับ ขาดว่าอะไรคือลูกปัด ลูกปัด ลูกปัดกลมก็ได้เหลี่ยมก็ได้นะครับใส่ได้ลูกปัดนะครับผม อุปกรณ์สายเอ็นนะครับสีใดก็ได้ครับผมสามสิบปอนด์นะครับ หรือว่า มักไงสี่สิบก็ได้ครับผม สามสิบสี่สิบปอนด์นะครับโอเค ได้นะครับเดี๋ยวให้สอด สอดด้านหลังนะครับทะลุหน้านะครับเพราะกระสูบนี่ เขา ต้องกัดแบบนี้ สอดหลังทะลุหน้าวิธีการทำนะครับ ใส่ลูกปัดไปก่อนนะครับ เอาแบบ นี่ลูกปัดสัก สองลูกนะครับ หรือสามลูกนะครับลูกปัดน้อย นี่ครับ ง่ายๆนะครับสองลูก หรือสามลูกก็ได้นะครับ เอาเป็นสามครับผมลอง ใบสปินนะครับ นี่ สอดสอดตามเลยครับหน้าทำตามได้เลยนะครับ เอา ได้ละ รูเล็กเกินไปแล้วมั้งเนี่ย นี่ อายุในลักษณะแบบนี้ครับผม นี่ ข้อมูลนะครับ เขาก็เสร็จแล้วแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับนี่ก็เป็นตะกั่ว เขาก็มาใส่ครับผม ใส่ก็ไม่ต้องเอายาวมากนะครับ นี่ ครับผม สำหรับตัวกระสูบเอา แบบน้ำไหลก็ได้นะครับนี่น้ำไหลหรือว่า ตามคลองธรรมชาตินะครับนี่ เรียบร้อยครับผมเขาก็ตัดออก เสร็จแล้วหนึ่งอันครับผม ลักษณะก็เป็นสายนะครับ แล้วก็เป็นลูกปัดนะครับ เขาใส่ลูกปัดด้านเทิงก็ได้นะครับ ด้านบนใส่ด้านบนนี่ก็ได้ เดี๋ยวผมเฮ็ดได้เบิ่งอีกชิ้นนึงครับผม ชิ้นแรกเสร็จแล้วง่ายๆนะครับ หน้าตกแบบนี้แหละครับนี่ แบบใบเหลี่ยมหมุนหมุนหมุนมาธรรมดาครับผม หนึ่งชิ้นนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาทำอีกชิ้นหนึ่งครับผม เดี๋ยวยักเบ็ดมัดเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์เล็กๆพอครับ เอาคมๆ เบ็ดปลากดแห้งดีครับผม เบ็ดปลากดพวกชินุกามาพวกนี้ตัวเล็กๆเนี่ย โอ้ยที่เด็ดเลยครับ วัดไม่ต้องวัดเลยอะกัดเฉยๆทะลุได้นะครับ ตัวเบ็ดต้องคมเหมือนกัน นี่ดึงครับ ดึงเขาสอดหลังทะลุหน้า ลูกปัดครับผม สัก อันนี้ใส่สองลูกพอ ลูกปัดสองลูกพอนะครับ แบบง่ายๆครับผม กระตกกระสูบนี่ก็ ผมกระตกนะครับทำแต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ทำรู้มันเล็กไปเอาปากกาครับปากกาขุดไป เปิดเปิดรู นี่ใส่ลูกปัดสองรูนะครับแง่ทะลุไปครับผมนี่ เรียบร้อยครับไม่มีอย่างไรครับ แค่นี้เองใบสปินนะครับ ใบสปินตกกระสูบแบบโบราณนะ บ่แม่นแบบสมัยใหม่นะครับ เขาอาจจะใส่ลูกปัดด้านบนนะครับสักสองลูกเพื่อสีสัน สวยงามนะครับ ตกได้ทุกที่นะครับ หมายลกป้าเน ตกได้นะครับ สบายสบายครับผม เพราะว่าใบสปินนี่มันนี่มันนี่คุ้มโตเบ็ดได้นะครับ เพราะว่าเวลาหมุนนี่โตเบ็ดได้บ่ติดนะครับ นี่ นี่ครับ แค่นี้เองเรียบร้อยครับผม เขาก็แต่งตกแต่งนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ ง่ายๆนะครับ สามารถทำใช้เองตกเองนะครับ กระสูบนี่ผมบอกมีเท่าไหร่กินเบิดนะครับ น้ำไหลหรือว่าน้ำนิ่งนะครับนี่แค่นี้ครับผม ถือว่าเขาตกตีไปนะครับเขาก่อมานะครับ ใบกับอีหมุนนะครับหมุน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 กระสูบเห็นนะครับ กัดนะครับ ผมนี่ ใบหมุนแบบนี้ครับ ทิ้งระยะประมาณ สักสามคืบครับผม ถ้ายาวก็นี่อาจจะตีแล้วด้านหลังนี้เกาะหญ้านะครับนี่ใบสปินตกกระสูบครับใช้งานได้จริงนะครับ รับประกันคุณภาพจากน้ำมอเซียนป่าครับผม บางท่านอาจจะไปซื้อสำเร็จเลยก็ได้ครับผม แต่ว่านี่เขามาสอนเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ เข้าใจกัน ไม้ตีกะ ได้เบิดนะครับน้ำข้นน้ำใส แต่ส่วนมากน้ำใสเอาดีครับผมน้ำใสปลาแหนนิดหน่อยนะครับ โอเคกว่า อุปกรณ์ของเขาก็มีตะกั่วมีใบสปินตัวเบ็ดทรายแล้วก็ลูกปัดแค่นี้ครับผมเขาสามารถเฮ็ดเองได้หรือว่าเฮ็ดขายก็ได้นะครับผม อ่าใบสปินหกสิบบาทก็ได้หลายใบครับผม ตอนนี้หน้าเหลียอยู่ซ้ำนี่แหละครับเพราะว่าตีกระสูบก็สูบมา ลากมาก็ชะโดกัดไปบ้างนะครับ ผิดพลาดทางเทคโนโลยีนิดหน่อยครับผมโอเคครับผม พอกันไหมคลิปหน้าครับในมาแนะนำอย่างก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมนี่แหละครับ สูตรเด็ดโบราณครับผมกระสูบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ